จดไว้เลย นี่คือโภชนาบำบัด หก อาหารมหัศจรรย์ กินแล้วสุขภาพดีอย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทฤษฎีง่ายๆสำหรับการมีสุขภาพดีก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะอาหารที่เรากินเข้าไปล้วนแต่ส่งผลต่อร่างกายของเราทั้งนั้น ยิ่งถ้าหากเราเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์มากเท่าไหร่ สุขภาพของเรายิ่งจะดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วการดูแลสุขภาพเช่นนี้ กลับเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหลือเกินใช่ไหมล่ะคะ เพราะด้วยการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องเร่งรีบไปทำงานบ้างล่ะ จึงทำให้ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองมากนัก นั่นจึงทำให้เสี่ยงที่จะเกิดปัญหาด้านสุขภาพต่างๆตามมามากมายเลย ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมี หก อาหาร ที่อยากแนะนำให้เลือกกินบ่อยๆมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ เพราะนี่คืออาหารเพื่อสุขภาพ สามารถเลือกกินได้บ่อยๆเลย ว่าแต่อาหารที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง และจะดีต่อสุขภาพอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ดื่มน้ำ น้ำจัดว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย และเป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้เลย แต่ก็ยังคงมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำ บ้างก็บอกเหตุผลว่าดื่มน้ำมากๆ จะทำให้เข้าห้องน้ำบ่อย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ทำให้คุณไม่ชอบดื่มน้ำ รู้หรือไม่คะว่าคุณกำลังพลาดสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่น่าอัศจรรย์ไปเสียแล้ว เพราะการดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วจะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีในหลายๆด้าน ทั้งช่วยลดอาการอ่อนเพลียของร่างกายได้ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้ชุ่มชื้น ช่วยป้องกันอาการตะคริวได้ ช่วยทำให้อารมณ์ดี ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ช่วยปรับสมดุลของอุณหภูมิภายในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างสมองให้ทำงานได้ดีมากขึ้น ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในไต ช่วยลดน้ำหนัก และที่สำคัญช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้ เพราะการดื่มน้ำมากๆ จะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น และการปัสสาวะบ่อยๆ เป็นการช่วยลดการก่อตัวของสารก่อมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ อีกทั้งการดื่มน้ำอย่างเพียงพอ ยังเป็นการช่วยให้ร่างกายไม่เกิดภาวะขาดน้ำด้วย ดังนั้นการดื่มน้ำมากๆ จึงช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะค่ะ สอง ไข่ นี่คือแหล่งโปรตีนที่ดี และเป็นอาหารใกล้ตัวที่หากินได้ง่าย และสำหรับเมนูไข่ เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำให้กินทุกๆวันได้จะดีต่อสุขภาพมากๆเลย เพราะไข่นอกจากจะเป็นแหล่งของโปรตีนแล้ว ไข่ยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีมากมาย ทั้งแร่ธาตุ วิตามินต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกาย กรดอะมิโนที่สำคัญต่อร่างกายถึง เก้า ชนิด รวมไปถึงมีสารอาหารที่สำคัญอย่างโคลีน แคลเซียม ลูทีน ซีแซนทีน ทริปโตเฟน ไทโรซีน และโฟเลต และสารอาหารต่างๆเหล่านี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงโลหิต บำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น บำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง มีส่วนช่วยในเรื่องควบคุมน้ำหนักได้ ช่วยบำรุงสุขภาพดวงตา ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยทำให้อารมณ์ดี ช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยลดอาการอักเสบภายในร่างกาย ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยเสริมสร้างความจำที่ดี ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง อาทิ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเต้านม และลดการเกิดติ่งเนื้อเมือกในลำไส้ใหญ่อีกด้วยค่ะ สาม สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเลือกกินเฉพาะในส่วนของเนื้อเท่านั้น และมักจะโยนในส่วนของแกนสับปะรดหรือไส้กลางสับปะรดทิ้งไป ซึ่งคุณกำลังได้พลาดสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไปเสียแล้วนะคะ เพราะในส่วนของแกนสับปะรดจัดว่าเป็นแหล่งสะสมสารอาหารของสับปะรดเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญอย่างเอนไซม์บรอมิเลน ซึ่งสารอาหารชนิดนี้จะพบได้ในทุกส่วนของสับปะรด แต่ในส่วนของแกนสับปะรดจะพบได้มากที่สุด และสารเอนไซม์บรอมิเลนชนิดนี้ เรียกได้ว่าเป็นสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย ทั้งมีส่วนช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ มีฤทธิ์เป็นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆ ที่คอยทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ไม่มีประโยชน์ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่ว ลดโอกาสการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ลดอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดการเกาะกันเป็นลิ่มเลือดของเกล็ดเลือด และมีส่วนช่วยย่อยอาหารได้ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มักมีอาการจุกเสียดแน่นท้อง หลังจากที่กินอาหารจำพวกเนื้อสัตว์เข้าไปในปริมาณมากๆ การกินสับปะรดหลังจากกินอาหารเสร็จ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปได้ค่ะ สี่ แตงโม ผลไม้ที่ช่วยคลายความร้อนได้เป็นอย่างดี ก็ต้องยกให้กับแตงโมเลยนะคะ ซึ่งแตงโมเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ ที่สำคัญเป็นผลไม้สีแดงที่มีสารไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารอาหารเหล่านี้คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพดี อีกทั้งเนื้อแตงโมยังมีวิตามินที่หลากหลาย และสารอาหารต่างๆที่ร่างกายได้รับจากแตงโม ก็จะมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้หลายด้าน ทั้งช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมากขึ้น ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยกระตุ้นและซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีนของกล้ามเนื้อ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย และมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้หลายชนิดอีกด้วยค่ะ ห้า กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่มีให้กินทุกฤดูกาล แถมยังเป็นผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย และกล้วยแทบทุกชนิดจะมีสารอาหารที่สำคัญอย่างโปรตีน ไขมัน และเกลือแร่ต่างๆ ทั้งแคลเซียม วิตามิน ธาตุเหล็ก และกรดอะมิโน อาทิ อาร์จินิน ฮิสติดีน และทริปโตเฟน ซึ่งสารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในกล้วย ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งนั้น ทั้งช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ ช่วยป้องกันโรคซึมเศร้า ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยชะลอแก่ ช่วยลดน้ำหนักได้ และช่วยต้านการอักเสบ ลดอาการปวดข้อเข่า และช่วยลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะหก ทุเรียน ถึงแม้ว่าทุเรียนจะเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรต ไขมันและน้ำตาลสูงมาก แต่การกินทุเรียนในปริมาณที่พอดี ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่าที่คิดเลยนะคะ เพราะนอกจากทุเรียนจะมีคาร์โบไฮเดรต ไขมันและน้ำตาลแล้ว ทุเรียนยังมีโปรตีน วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ใยอาหารและเบต้าแคโรทีนรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้ ทั้งช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยขับพยาธิ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้หลายชนิด ช่วยลดการอักเสบและสมานแผลได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงสายตา และมีส่วนช่วยบำรุงสมอง จึงช่วยป้องกันอาการหลงหลงลืมลืม และป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้การกินทุเรียนส่งผลดีต่อสุขภาพ แนะนำว่าให้กินทุเรียนสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เม็ดขนาดกลางนะคะ อีกทั้งควรเลี่ยงการกินข้าวเหนียวทุเรียน เค้กทุเรียน ทุเรียนเชื่อม และทุเรียนกวนด้วยนะคะ เพราะเมนูเหล่านี้มีน้ำตาลเยอะมาก แถมยังให้พลังงานสูงมากกว่าทุเรียนสุกปกติอีกด้วย และที่สำคัญทุกครั้งที่กินทุเรียน ให้ลดปริมาณการกินขนมหวาน น้ำอัดลม แป้ง หรือข้าวลงด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ